เรื่องที่สำคัญมาก ใครเป็น fanboy ของน้อง Nova นะ เปิดหูฟังไว้ให้ดี ตัวละครตัวนี้นะ ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีการ buff แล้วพอ buff มาปุ๊บ โอ้โห คือกลายเป็นไฮไลท์ของ dev stream เมื่อวานไปเลยอะเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเชี่ยไม่คิดว่าจะ buff แล้ว buff มาคือดีมากอ่ะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กับ Nova เขาบอกว่า light rework แต่ไม่ใช่ กูว่า hard rework แล้วเป็นการ hard rework hard buff ด้วยซ้ำไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ มันคือ hard buff อ่ะดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย skill passive นะของเดิมของนางนะครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือ เวลาที่ Nova ล้มแล้วลุกขึ้นไม่ใช่ดิ ตอนที่ล้มลงไปเลยเนี่ยศัตรูที่อยู่รอบๆจะติดสถานะน็อกดาวน์ตามไปด้วย คือเวลามันล้มปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยขึ้นออกไปรอบๆ แล้วศัตรูที่รอบๆอ่ะจะน็อกดาวน์ตาม แต่ว่าดีเขาบอกว่า แล้วถ้าเกิด Nova ของคุณไม่ล้มล่ะ ถ้า Nova ของคุณมี mod Prime Sure Footed อยู่อะแล้ว passive ตรงเนี้ยมันจะได้ใช้ไหม ซึ่งก็เออจริงเชี่ย เขาก็เลยไม่เอา passive นี้ตลกเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้เลยก็คือ ถ้าเราตัว Nova นะฆ่าศัตรูที่ติดสถานะ slow อยู่ได้นะฮะจะมีโอกาส 15%ที่ศัตรูตัวนั้นจะ drop health orb ก็คือก้อนเลือด แต่ถ้าศัตรูตัวนั้นติดสถานะ speed up ก็คือวิ่งไวตีไวอยู่เนี่ย เวลาเราฆ่ามันได้ปุ๊บ จะมีโอกาส 15%ที่มันจะ drop energy orb ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ skill 4 ก็คือ molecular prime ที่สามารถที่จะ เร่งความไวได้หรือว่า slow มอนได้นะฮะ ซึ่งขอแค่มันติด skill 4อ่ะของ Nova คือฆ่าไปเนี่ยก็มีโอกาสได้ทั้ง Health Orb แล้วก็ Energy Orb เลยขึ้นอยู่กับว่าเป็น speed หรือว่าเป็น slow นะ ซึ่งมันก็ make sense กับตัวละครมันดีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ very good ดีนะ passive ที่ใช้ได้จริงแล้วอันเนี้ยอ่ะโอเค ต่อมา skill 1 New Star ที่เรียกไอตัวอิเล็กตรอนมาหมุนรอบตัวนะ อย่างแรกเลยนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ recast ได้แล้วก็คือไล่ซ้ำได้แล้วโดยที่ไม่ต้องใส่ mod augment นะ ตบมือ นี่เป็นปัญหาระดับประเทศมาเลยนะ เพราะว่าไอตัว skill เชี่ยเนี่ย คือมันมีข้อดีก็คือสามารถที่จะ block damage ได้นะครับ คือทำ damage reduction ได้สูงสุดอยู่ที่ 90%แต่ปัญหาก็คือเวลาที่มันลดไป 1 ชาร์จเนี่ยมันจะหายไป 5%ก็คือ 1 ชาร์จกันได้ 5%สูงสุดที่ 18 stack 90%ทีนี้พอมัน stack มันไม่ครบอ่ะ มันก็จะกัน damage ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งวิธีแก้ปัญหาสมัยก่อนก็คือเราต้องใส่ mod augment skill 1เข้าไปเพื่อ recast ให้มันสามารถที่จะเรียกมาใหม่ได้ หรือไม่ก็ใส่ mod molecular fissure ก็คือ mod augment skill 4 เพื่อทำให้เวลาเราฆ่าศัตรูที่ติดสถานะ skill 4 อยู่อ่ะ มันจะ re จำนวนของ skill 1อ่ะขึ้นไปให้มัน ได้1ชาร์จต่อ1 kill ประมาณเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่ามันได้มันก็ได้แต่มันก็ยุ่งยากอ่ะ แต่พอมันทำอย่างนี้มาปุ๊บอ๋อโอเคแค่คือ ลูกบอลกูหายกูก็กดใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเออ skill มันไม่ได้กิน energy เยอะแล้วก็เลยแบบนี่เป็นอะไรที่ดีมาก ก็ใครที่เป็นสาย damage reduction อย่างเช่นลุงแมวเนี่ยก็น่าจะถูกใจเลยนะไม่ต้องแบบว่าโอ้โห narrow mind เพื่อทำให้ระยะมันสั้นละก็คือโอเคกูแบบ กด recast เอาก็ได้ถ้าเกิดว่ามันหายไปนะอ่ะอย่างแรกที่มันปรับมา อย่างที่สอง <gasps> ตบมืออีกแล้ว เพิ่มจำนวนพื้นฐานของไอตัวก้อนอิเล็กตรอนนะจากเดิมที่มี 6 เป็น 12 คือ duration คุณไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าไอตัวจำนวนของไอตัว ก้อนอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะแปรผันตาม duration ใช่ไหมยิ่ง duration เราเยอะเราก็จะยิ่งมีตัวก้อนนี้เยอะขึ้นตามไปด้วย cap อยู่ที่ 18 แต่ประเด็นคือการจะทำให้ 18 stack เนี่ยคุณจะต้องมี duration เท่ากับเท่าไหร่ 300% เพื่อให้ได้ 18 stack คือมันแบบ โอ้โหเฮียคือมันบังคับว่าถ้าเกิดมึงจะทำ max reduction อ่ะมันต้อง strength เอ้ยไม่ใช่ strength duration 300%ซึ่งมันแบบเยอะไปอ่ะแต่ว่าจากนี้ไปก็คือไม่ต้องแล้วนะ เพียงแค่คุณมี duration แค่ 150%คุณก็สามารถทำให้ตัวของอิเล็กตรอนเนี่ย กลายเป็น cap ได้ด้วยการไล่แค่ครั้งเดียวนะก็คือ 18 stack เพราะว่า 12 คูณ 1.5 เท่ากับเท่าไหร่ 18 จบ คือดีมากนะ นี่เป็นอะไรที่แบบ very good มากเลยอ่ะถูกใจแค่ 2 อันนี้ลุงก็ถูกใจแล้วอะแบบว่าโอเค Null Star นี่คือเป็น skill ที่แบบ very good แหละ ไม่พอนะครับ Damage Reduction ที่เกิดขึ้นจาก Null Star นะ สมัยก่อนจะมีผลแค่เลือดเท่านั้นนะฮะ คือถ้า shield โดนมาเนี่ย ก็กันได้แค่ 50%จาก shield ไม่สามารถบล็อกได้จาก Null Star แต่ตอนนี้คือสามารถบล็อกได้ทั้ง shield แล้วก็ health นั่นหมายความว่า ถ้าคุณมี Null Star 18 stack อยู่นะฮะ คุณจะโดนเบาลงไป 90%ก็คือ damage ที่เข้ามา100เหลือ 10อะทั้ง shield ทั้ง health เลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว very good มากครับ แค่นี้พอแล้ว ไม่ขออะไรมากแค่นี้พอแล้วแม่งยังให้เพิ่มอีก ก็บอกว่าเปลี่ยน damage type ของ skill นี้นะครับ จาก slash นะครับ ไปเป็น blast แทน ซึ่ง blast เนี่ย จะการันตีสถานะ blast ด้วยก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดไอ้ลูกอิเล็กตรอนพุ่งไปชนศัตรูเนี่ย เมื่อก่อนติด slash ใช่ไหมนี่ติด blast แล้วก็การันตีติดสถานะ blast ด้วยพอติด blast ปุ๊บก็จะระเบิดตุ้มอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เพิ่ม damage พื้นฐานจาก 150 ไปเป็น 300 อันนี้ส่วนตัวลุง เฉยๆ เพราะว่าในแง่ของการเอามากัน damage อะไรไม่มีผลเลยแค่แบบโอเคก็ damage แรงขึ้นและเปลี่ยนจาก slash เป็น blast แต่ถ้าใครจะเอาไปเล่นคู่กับ augment skill 1เพื่อทำให้มันแบบว่า ระเบิดเป็น blast อะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูนะ แต่ว่าไม่รู้สิ ไม่แน่ใจว่าการปรับในครั้งนี้มันจะมาชุบชีวิตสาย augment skill 1ได้หรือเปล่าสายดีดลูกแก้วอ่ะก็ต้องรอดูกันแต่ว่า ถ้า damage มันก็ยังไม่ได้ดีมาก ก็อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าแต่เดิมไอ้ดีดลูกแก้วที่มันดีเพราะว่ามันทะลุ line of sight แล้วก็มันไกล แต่ตอนนี้คือโน้ตโดน nerf ทั้งระยะทั้ง line of sight ก็เลยแบบ ต้องรอดูว่านี่มันจะมาช่วยได้หรือเปล่านะ แถม augment ของ skill 1ไอ้ Neutron Star ก็มีการปรับเช่นกันนะ ก็คือ recast will curse remaining particle seek out enemy and then replenish particle เหี้ยอะไรวะแป๊บนึงนะ ลุงว่าลุงแปลมาแล้วแต่ลุงก็จำไม่ได้ว่าคืออะไร อ๋อโอเค อ๋อเฮียแล้วก่อนนะลุงงงว่าเฮ้ยปกติแล้วมันไม่ใช่เหรอวะก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิด recast skill นี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวที่เรามีอยู่รอบๆตัวมันจะพุ่งหาศัตรูโดยอัตโนมัติแล้วก็ของใหม่ก็จะเข้ามาแทนที่ อันเก่ามันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะอันปัจจุบันนะตอนนี้มันก็คือ เวลากดไล่ซ้ำมันก็จะดีดออกไปแล้วอันเก่าอันใหม่ก็มาแทนไม่รู้อะเอาเป็นว่าช่างแม่งมันแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าอันนี้กับอันนี้ก็มันทำให้ดูน่าสนใจละ แล้วก็ heat damage and guarantee heat proc now apply to new star particle not just one sent out แป๊บนึงนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เขาบอกว่าตัว damage heat กับ guarantee heat proc ที่เกิดจากไอ้ New Star เนี่ย skill New Star เนี่ยจะมีผลต่อไอ้ตัว particle ที่มันมีอยู่แล้วไม่ใช่แค่เฉพาะที่แบบว่ายิงออกไป คืออ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจยังไม่เห็นภาพ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน ลุงติดไว้ก่อน เดี๋ยวไว้รออัปเดตเข้าแล้วลองไปลองดูว่า ดีดลูกแก้ว Nova ดีดลูกแก้วเนี่ยมันจะสามารถกลับมาฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่า ถ้ามันได้ก็น่าสนใจแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเมื่อก่อนมันโกงเกินไปจริงๆ แต่ว่าถ้ามันพอที่จะเอามาเล่นได้ก็น่าสนใจอยู่นะ เฮ้ยแต่ลืมไปว่า New Star แม่งเป็น skill subsume นี่ใช่ไหมไม่ใช่แค่ Nova ที่ใช้ได้แต่ตัวอื่นก็ใช้ได้น่าสนใจละถ้าอย่างนี้ก็คือ ตัวละครอื่นถ้าอยากจะถึกนะ คุณก็แค่ subsume New Star ไป แล้วก็เลี้ยงไว้ให้มันได้ 12 stack ตลอดเวลา คุณก็จะมี reduction damage ได้ตลอดเพราะว่าอะไร คุณ recast ได้แล้ว คุณใช้ duration แค่ 150%คุณก็จะมี max stack 90% damage reduction แถมยังกันได้ทั้ง shield แล้วก็ health ด้วย ไม่ใช่แค่ buff Nova นะ แต่นี่คือ buff ทุกตัวละครที่จะเอา skill นี้ไปใช้เลยเนี่ยน่าสนใจ น่าสนใจ ดี very good ตบมือให้ ดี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 โอเค ไปกันต่อนะฮะ แค่ skill เดียวนี้ก็โอ้โหแค่เนี้ยลุงว่า Nova นี่ก็แม่งแบบสุดตีนแล้ว นี่ยังไม่หมดนะ ยังมีต่อ ยังมีต่อ Antimatter Drop skill 2 Nova ที่จะปั้นก้อนกลมๆออกไปข้างนอก แล้วยิงอัดเข้าไปเพื่อทำ damage แล้วก็ให้มันไปชนแล้วก็ระเบิดได้นะ ก่อนหน้านี้คือมันก็แรงความแรงคือใช้ได้ แต่ปัญหาก็คือ ลูกมันเล็กเกินมองยากนะหนึ่งและสองก็คือเคลื่อนที่ช้านะครับ ถ้ายังเก็บ stack ไม่เต็ม damage ยังไม่กลายเป็นก้อนดำๆก็เคลื่อนที่ช้า ตอนนี้ปรับอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยเขาบอกว่า กด skill นี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่ antimatter ตอนที่ลูกแก้วกำลังอยู่กลางอากาศเนี่ย จะเป็นการสั่งให้มันพุ่งไปข้างหน้าแบบรวดเร็ว แล้วก็วิ่งพุ่งไปชนในจุดที่เรากำลังทำการเล็งอยู่ โอเค อันนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องที่แบบว่าไอ้ตัวก้อนพลังงานมันเคลื่อนที่ช้า คือกดอีกทีนึงเพื่อสั่งให้มันพุ่งไปชนเลยได้ประมาณนี้ ถ้าอย่างสมัยก่อนก็คือเวลากดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นการเรียกก้อนใหม่ออกมาไงไอ้ก้อนเก่าก็ลอยเทงเต้งไปแต่ตอนนี้ก็คือกดอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นการสั่งให้ก้อนที่มันลอยอยู่อะพุ่งไปชนแทนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องโอ้มันบังคับยากก็ เนี่ยแหละบังคับง่ายขึ้นแล้วสามารถสั่งให้มันไปกระทบจุดไหนก็ได้แล้วด้วยความเร็วนะ แล้วก็เปลี่ยนประเภท damage จาก radiation ไปเป็น blast แทน อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ก็เปลี่ยน damage แต่ <laughs> with 100% status chance คุ้นๆว่า damage ที่ได้จากไอ้ก้อนระเบิดเชี่ยเนี่ย มันแรงอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามันยิงแล้วมันไม่ตายศัตรูติด blast แล้วมันระเบิดต่อเนี่ย มันก็เท่ากับว่าได้ damage อีกชั้นหนึ่งจากสถานะ blast ถูกปะ น่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็อันนี้บอกว่าเพียงแค่การโจมตี 5 ครั้งใส่ไอ้ก้อนพลังงานตัวเนี้ย ก็จะทำให้ติด full charge เลย อันนี้ลุงยังแบบว่ายังงงอยู่เพราะว่า 5 ช็อตเนี่ยนับ damage ไหม ถ้าไม่นับ damage ก็คือเท่ากับว่าหาปืนที่ไหนก็ได้ที่มันยิงแบบว่าแป๊บเดียวได้ 5 ช็อตเพราะมันบอกว่ามันรวมอ๋อไม่รวม multi-shot ก็คือต้องยิงในแบบธรรมดา หาปืนที่มันยิงได้ไวๆแล้วยิงอัดเข้าไป 5 ช็อตให้มันแบบว่ากลายเป็นแบบ full charge อะแล้วก็ส่ง ไอ้ skill นี้ไประเบิดใส่ก็คือจบแล้วนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> อะไรวะเนี่ย Teleport Animator อ๋อโอเค อันนี้เขาบอกเพิ่มเติมก็คือ ถ้าใช้ skill ไอตัวก้อนพลังงานเนี่ยไอตัว meter drop อะโดยการให้มันผ่านประตูมิติ wormhole ของ skill 3ของ Nova ไปด้วยอะ มันจะเป็นการชาร์จครึ่งหนึ่งทันที โดยที่ไม่ต้องยิง ประมาณว่าสมมุติว่าคุณยิงไป 3 ทีใช่ไหมแล้วปล่อยให้มันพุ่งทะลุผ่านประตูมิติของ Nova ไปปุ๊บอะพอมันไปโผล่ที่ปลายทางปุ๊บมันจะเท่ากับ full charge เลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาจริง ก็ดีแต่คงไม่ได้ใช้หรอกอันเนี้ยอันนั้นตรงนี้น่าสนใจกว่า ก่อนหน้านี้มันเท่ากับเท่าไหร่วะลุงไม่แน่ใจเมื่อก่อนจำได้ว่ามันสะสม damage ป่ะแต่อันนี้คือ5ช็อตอะไรก็ได้นี่คือแบบดีมากเลยนะเพราะว่า damage ของ skill เฮียเนี่ยแม่งแรงมาก Update of appearance better โอเค อันนี้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของก้อนพลังงานใหม่นะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูอยู่ก็คือมันจะทำให้ไอ้ก้อนพลังงานน่ะมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันดูง่ายขึ้นอ่ะมันจะมีก้อนที่อยู่ด้านนอกกับก้อนด้านใน ถ้าเราทำ damage ใส่ก้อนพลังงานเนี่ยไอ้ก้อนด้านในมันจะค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดก็ตามที่มันฟูเท่ากับก้อนด้านนอกปุ๊บเนี่ยมันก็คือเท่ากับ full charge แล้วมันก็จะวิ่งไปด้วยความไวแค่นั้นเลยนะฮะ Improve Altimeter drop movement logic stay with player line of sight avoid แป๊บนึงนะ อันนี้ลุงแปลแล้วงงๆอยู่เว้ย ขอดูก่อน อันนี้ลุงคิดว่าน่าจะปรับเรื่องของการลอยของไอตัว skill 2อ่ะให้มันแบบ ให้มันฉลาดขึ้นอย่างนี้ดีกว่า จะได้แบบป้องกันการที่มันแบบว่าอยู่ดีก็หายไป ประมาณนี้นะลุงก็ไม่มั่นใจแต่ว่าเอาง่ายๆ คือมันทำให้ AI ของอันนี้ฉลาดขึ้น อันเนี้ย remove collision on the antimatter drop so it longer block อ๋อโอเค อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือก่อนหน้านี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้ skill 2พุ่งไปปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไปชนกับเพื่อนเราหรือว่า unit พันธมิตรเราอย่างเช่นหมาแมวอ่ะมันก็จะระเบิดตรงนั้นเลยแทนที่มันจะไประเบิดจุดที่เราต้องการ ก็ไม่มีแล้วนะฮะก็คือไม่สามารถ body block ใส่ก้อนนี้ได้แล้ว ก็คือสมมติว่าเพื่อนมาบังก็คือทะลุเพื่อนไปเลยนะไปชนกำแพงไปชนศัตรูแทน โดยรวมคือดีมากนะ คืออย่างที่เรารู้กันว่า skill เชี่ยเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือดูยากสะสม damage ช้า สั่งให้มันบินไปได้ยากสั่งไม่ได้ แล้วก็เนี่ยติดเพื่อนแล้วก็ระเบิด จากนี้ไปแก้ปัญหาได้หมดเลย กลายเป็นว่า skill นี้คือใช้งานได้จริงแล้ว ด้วยอะไรที่มันง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ที่สำคัญ skill นี้นะ ถ้าคุณไม่รู้นะ มัน ไม่มีรู้สึกว่ามีแค่ strength ที่มีผลมั้งเพราะว่า duration ก็ไม่มีผล range ก็มีผลเพราะว่าระยะอะไรอย่างเงี้ยมันตายตัวมันจะมีแค่ duration ใช่ป่าวะเดี๋ยวดูขอดูกันนะ antimatter drop ว่าความสามารถนี้มันมีอะไรที่มันมีผลต่อความแรงบ้าง นี่ไง strength อย่างเดียวเลย strength อย่างเดียวเลย strength มีผลแค่เรื่องของ damage ตั้งต้น แล้วก็ ตัวของการรับ damage absorb damage ที่เหลือไม่มีผลอะไรเลย โอ้ very good นะ ถ้าอย่างนี้ก็คือ ดูแล้วน่าจะได้มาใช้งานบ่อยขึ้นละ antimatter drop ต่อมา skill 3 wormhole นะ เปิดประตูมิติวาร์ปไปในจุดที่ต้องการนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill แกล้งเพื่อนซะมากกว่านะ ไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้ประโยชน์หรอก ส่วนใหญ่ก็แกล้งเพื่อน เอาไปเปิดประตูดักให้มันย้อนหลังนะ มีอะไรบ้างที่ปรับนะ อย่างแรกเลย duration ของ skill นี้ไม่มีแล้วนะ ประตูจะอยู่ตลอดกาลนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจาก duration ไปเป็นจำนวนชาร์จแทน ก็คือถ้าเข้าครบจำนวนชาร์จเมื่อไหร่ปุ๊บ ประตูก็จะหายไปนะ โดยที่ในประตูแต่ละประตูเนี่ยจะมี indicator ก็คือตัวเลขบอกขึ้นมาข้างบนประตูว่า เฮ้ย ใช้งานได้อีกกี่ครั้ง สมมติว่าใช้งานได้ 4 สมมติมีคนเข้าไปก็เหลือ 3 อีกทีก็ 2 1 พอ 1 ปุ๊บแล้วเข้าอีกทีหนึ่งก็คือประตูหายไปจบนะ แล้วก็ถ้ากด skill นี้ค้างเอาไว้นะครับก่อนที่เราไล่ skill เนี่ย มันจะเป็นการดูว่าจุดหมายปลายทางของประตูเนี่ยมันจะไปโผล่ตรงจุดไหนนะ เพื่อให้มันแบบว่าเห็นได้ว่าโอเค ถ้าเกิดใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไปโผล่จุดนี้นะ เพื่อให้มันคล้ายๆกับ skill 1ของกุลโวนะที่รู้ว่าเวลาเรากด skill 1ค้างไว้เนี่ยมันจะไป warp ที่จุดไหนประมาณนี้ ซึ่งมันก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับแต่เอาจริง skill นี้สำหรับลุงนะ ดูภาษีน้อยสุดแล้วในบรรดา skill ทุก skill ที่มีมานะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ2ไม่ได้ใช้ก็เลยจะเอาออกแต่ว่าหลังๆมา3ลุงก็รู้สึกว่าไม่ได้เปิดใช้อ่ะจะเอามาใช้จริงก็แกล้งเพื่อนนะปวดพูดตรงๆเลยเพราะว่าเอาไปใช้เคลื่อนที่ก็ เราก็ bullet jump ได้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้น หรือว่าเราใช้Void Sling ก็ไปได้ไกลแบบอย่างรวดเร็วแล้วไม่จำเป็นต้องมาเปิดประตู wormhole เออจริงนะ wormhole ประโยชน์อย่างเดียวของมันเลยคือแกล้งเพื่อน เพราะอย่างเมื่อก่อนเอามาเปิดประตู warp ให้โดรนมันพุ่งไปได้ไกลขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มี skill speed ของโวที่มันช่วยได้แล้วไม่จำเป็นต้องมาเปิด wormhole มันเล็งให้มันเสียเวลาฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละ wormhole ก็ ถ้าใครไม่ได้เอาไว้แกล้งเพื่อนก็เอาออกได้นะครับแค่นั้นเลย โอเค สุดท้าย molecular prime เรียกแบบไทยแล้วกัน molecular prime เนี่ย skill 4 ของ Nova ที่เป็นกิมมิคเลยก็คือทำ strength เยอะ slow ทำ strength ติดลบ speed นะ จากนี้ไปขอให้ลืมสิ่งนี้นะครับ ใครที่เพิ่งกลับมาเล่นจงฟังนะฮะ จากนี้ไปไม่มีอีกแล้ว Nova speed slow คนละ build จากนี้ไป Nova 1 build สามารถ slow และ speed ได้ใน build เดียวนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ก็คือ ถ้าคุณกด skill นี้สั้นๆหนึ่งครั้ง skill ที่ออกไปจะเป็นการ slow ศัตรูแต่ถ้าคุณกดค้าง skill ที่ออกไปมันจะกลายเป็น speed แทนนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือเพิ่ม strength เพื่อให้มัน slow กับ speed ได้นะฮะ ประมาณนี้นะโอเค อันนี้คือเหตุผลที่เขาปรับนะฮะ ส่วน cap ในการ slow กับ speed นะฮะ slow เนี่ย cap ได้สูงสุด 75%เท่าเดิม ส่วน speed เนี่ย เดี๋ยวนะจำได้ว่า 100%คือ 30 slow เนาะ 70% คือ 70% คือ speed ไม่ใช่ดิ 70%คือ 0%แล้วปัจจุบันเมื่อก่อนหน้านี้มันทำติดลบได้อยู่ที่ เท่าไหร่วะ เหลือ 10% 70 ลบ 10 เหลือ 60โอ้แปลว่า speed ได้เยอะขึ้นนะ เพราะว่า speed สมัยก่อนคือถ้ารวมกับ Overextended แล้วก็รวมกับออร่าอะไรนะ ไอ้ power donation แล้วเนี่ย มันจะสามารถ speed ได้สูงสุดอยู่แค่ 60%นะ แต่ของใหม่คือสามารถ speed ศัตรูได้สูงสุดถึง 75%แล้วก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 15%อ่ะถือว่าดีมากเลยนะ อันนี้เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าทั้ง speed และ slow จะ scale ขึ้นตาม strength หมดเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับติดลบแล้วก็คือ strength เยอะไปก่อนจบเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าจะเพิ่ม base speed slow เนี่ยเริ่มต้นที่ 50%ก็คือที่ strength 100เนี่ยจะ slow กับ speed ได้ 50%ทีนี้คำถามก็คือ strength 1%ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการไปคูณกับ base หรือว่าเป็นการบวกตรงๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นการบวกตรงๆก็คืออย่างสมมุติว่าตอนแรกสุดเลยมันเพิ่มที่ 30%เนาะถ้าเราจะทำให้ slow ได้ cap ก็คือ 75%เนี่ยมันจะต้องทำ strength ให้ได้ 45%เพื่อทำให้ slow ได้ cap นะแต่พอมันเปลี่ยนใหม่เป็น 50%เนี่ยคำถามก็คือ ผมต้องทำ strength เนี่ย 25%เพื่อให้ไปบวกกันให้ได้เป็น 75%หรือผมต้องทำ strength 50%เพื่อให้มันคูณกันแล้วออกมาแล้วเป็น 75%แต่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดรอไว้เลยว่า ถ้าเกิดจะทำ Nova สาย speed หรือ slow ก็ตามเนี่ย strength อย่างน้อยคุณต้องมีอยู่ที่ 50%คือ 150%เพื่อทำให้ speed กับ slow ได้ cap นะฮะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือจะไปบิวอะไรยังไงก็ตามก็แล้วแต่เลย duration length อะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยคือ strength เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 150%นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ 25%นะให้รู้ว่าแต่ลุงคิดว่ายังไงก็ น่าจะเป็นอย่างที่ลุงคิดก็คือเอาไปคูณจาก base ไม่งั้นมันคงไม่เพิ่ม base ให้อย่างนี้หรอก <coughs> อ่ะโอเค Bonus damage multiplier now apply อ๋อโอเค อันนี้ลุงก็เพิ่งรู้นะว่าก่อนหน้านี้คือสกิล Molecular Prime สกิล4ของ Nova เนี่ยเวลามันไปเคลือบตัวละครตัวศัตรูไว้เนี่ยเวลาเราโจมตีใส่อ่ะมันบอกเลยว่ามันจะคูณ damage เป็น 2 เท่าใช่ไหมแต่ลุงเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะโดน damage เข้าเลือดเข้า overguard เข้า shield เนี่ยก็คือจะโดน 2 เท่าเหมือนกันหมด แต่ไม่ใช่เว้ยคือสุดท้ายแล้วคือมันก่อนหน้านี้คือมันแค่ health ต้องเลือดเท่านั้น shield กับ overguard จะโดนเหมือนเดิมโดนแรงเท่าเดิม แต่จากนี้ไปไม่ใช่แล้วนะหลังจากอัปเดต Koumei and Five Fates เข้า ศัตรูไหนก็ตามที่โดน Molecular Prime ของ Nova เคลือบไว้อยู่นะทั้ง overguard ทั้ง health ทั้ง shield จะโดน damage แรงขึ้น 2 เท่าแล้วนะฮะ สุดยอดจริง สุดยอดอู้ แล้วก็อะไร This multiplier had also been at ability screen อ๋อโอเคโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมันก็มีอยู่แล้ว เอ้ยมีป่าวะไม่แน่ใจว่ามันมีเขียนไว้ใน ability screen หรือเปล่านะเรื่องของ amplify damage 2 เท่า แต่ว่าในวิกิมันมีเขียนไว้อยู่ แต่ว่าอันนี้เขาบอกแล้วว่าจะมีการเพิ่มเข้าไปให้เห็นใน ability screen แล้วเพื่อทำให้คนที่แบบไม่ได้เปิดวิกิดูจะได้รู้ว่า อ๋อโอเค เวลาเคลือบศัตรูแล้วอะโดน damage แรงขึ้น 2 เท่าด้วยนะประมาณนี้ แล้วก็อะไร speed up effect will นี่นะฮะ ก่อนหน้านี้การใช้ Nova Speed นะครับ จะไม่มีผลต่อศัตรูที่เป็น Eximus Unit หรือศัตรูที่มี overguard เพราะว่า overguard คือป้องกัน CC ไงแล้วมันนับว่า Molecular Prime คือสกิล CC แต่จากนี้ไปอ่ะ Speed Up อ่ะมันไม่ใช่ CC Speed Up คือการเร่งศัตรูฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้สกิล Molecular Prime แบบ Speed เนี่ยเวลามันไปโดนศัตรูที่มี overguard อยู่อ่ะมันจะวิ่งไวแล้วนะ ไม่ต้องแบบกลัวว่าเออมันไม่ติดมันติดแล้วนะมันจะวิ่งไวแล้วจากนี้ไปก็ระวังนะฮะเวลาคุณจะไป speed ก็ลองดูหน่อยแล้วกันว่า speed แล้วคุณจะรับมือกับ Eximus Unit ได้หรือเปล่านะฮะเพราะมันจะทั้งตีไวแล้วก็วิ่งไวแล้วมันไวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะเพราะว่าเมื่อก่อนมัน60%แต่ตอนนี้มันคือ 75%แล้วนะครับ <coughs> อ่ะแถมอีกนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าค่าศัตรูที่ติดสถานะจากสกิล4ของ Nova อยู่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยติดสถานะ blast ด้วย โดยเริ่มต้นที่ 10%และไม่รู้ว่าตัวเลขนี้เป็นเลข fix หรือว่าเลขที่มันเพิ่มขึ้นตาม strength ได้นะ ก็ต้องมารอดูกันแต่ว่า ของเดิมมันไม่มีแต่ของอันนี้มีแล้วอ่ะแล้วทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลุงเดานะว่ามันน่าจะทำให้เกิดการระเบิดแบบ chain reaction ได้ถ้าเกิดว่าศัตรูมันอยู่ติดกันเยอะๆก็ต้องมารอดูกันว่าจะยังไง แต่ที่แน่ลุงเชื่อเลยว่า Nova ของทุกคนนะตอนนี้ ยังไงก็ต้องปรับบิวเพราะว่ามันไม่ต้องแยกบิวแล้วคุณก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะ สกิลพวกนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมามันต้องใช้ค่าอะไรบ้างนะ range ต้องใช้ไหมstrength ต้องเท่าไหร่ duration ประมาณนี้เยอะไปไหมลดมาหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมาปรับบิวกันยกใหญ่ยังไงก็ต้องปรับอ่ะเพราะว่ามันปรับมาแบบเยอะมากอ่ะยังไม่จบอีกนิดนึงแล้วกันนะ นิดเดียวจะจบละ Augment ของสกิล4 Molecular Fission นะฮะ ของเดิมจะทำได้แค่ เวลาคุณฆ่าศัตรูที่ติดสถานะจากสกิล4อยู่ สกิล1จะทำการ recharge เพิ่มขึ้น1 stack ถูกปะ ตอนนี้นะครับเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ <coughs> skill 1ที่พุ่งไปโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Molecular Prime ก็คือสถานะจาก skill 4ด้วยแล้ว สมมตินะสถานการณ์เป็นอย่างนี้ คุณกด skill 4ไปปึ้ง slow นะ slow ศัตรูรอบๆนะศัตรูที่โดน slow ไปแล้วก็ช่างหัวมัน แต่ว่าศัตรูบางตัวที่อยู่ในด่าน แม่งไม่ slow ไม่ slow เพราะว่า skill ไปไม่ถึง แล้วมันเพิ่งมาหาคุณในระยะ skill 1คุณเสกไว้อยู่ใช่ไหมแล้วมันพุ่งไปโดนศัตรูตัวนั้นปุ๊บ ศัตรูตัวนั้นก็จะติดสถานะจาก skill 4ทันทีโดยที่คุณไม่ต้องไล่ skill 4ใหม่นะพอศัตรูติด skill 4ปุ๊บ คุณฆ่ามัน ถ้าคุณใส่ mod augment ใบนี้อยู่ปุ๊บ มันก็จะทำการคืน stack ของ skill 1มานะฮะ ก็คือจะเป็น loop แบบว่า คุณใช้ skill 4แค่ครั้งเดียวแล้วคุณก็เดินไป skill 1ก็ไปแปะสถานะ slow คุณก็ฆ่ามันแล้วก็ได้ stack คืนก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆอารมณ์เหมือนกับว่า อ่ะ skill 1ไปแปะ slow คุณฆ่าได้ได้คืน stack skill 1แบบวน loop ไปอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว สรุปเลยนะครับ นี่คือไฮไลท์หลักของ dev stream ในรอบนี้ก็คือ buff Nova แบบโคตรพ่อโคตรแม่ buff นะ ใครที่เป็น fanboy หรือเป็น main ของตัวละครตัวนี้อยู่นะ ดีใจสัสๆอ่ะตอนนี้เฮียบอยยังเล่นอยู่เฮียบอยก็น่าจะแบบโอ้ยผมนี่แบบ น้ำตารื้นเลย แต่เฮียบอยหายไปแล้วไง เออใครรู้จักเฮียบอยก็ฝากไปแจ้งข่าวกับแกเลยนะว่าเฮียลูกรักเฮีย buff แล้วนะเออกลับเล่นได้ละแต่ว่าถ้าเฮียบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วเฮียบอกนี่นั่นก็ ช่างเฮียแล้วกัน <laughs> โอเค ก่อนจะจบในส่วนนี้ไปนะครับ มีคลิปให้ดูนิดนึงนะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะว่าเป็นยังไงนะ
Miss me too much. Here I am
ขอ skip หน้าพา โบไปกัน
once again with a new, starting with her brand new passive.
โอเค
Now when she kills an enemy that's slowed down, they have increased chance to drop a health orb,
นี่นะ อัน นี้เขาบอก passive ใหม่ อย่างที่ลุงบอกไปว่าค่า ศัตรูที่ติด slow กับ
and if the enemy is sped up, they have an increased chance to drop an energy orb.
speed อยู่ จะได้ health orb กับ energy orb นะ
And that kind of gives you a hint of where we're going later on,
slow ได้ health orb นะถ้าเกิด speed ได้ energy orb
so I'll save that for later. Null Star is now recastable by default.
ต่อมา skill 2ใช่ป่ะ ไม่ใช่ skill 1นะ
Also, we increase the base amount of particles it has,
ไล่ cast เขาเรียกว่านะ recast ได้แล้วนะครับ
and now the damage reduction from each particle scales with strength.
skill 1ไม่ต้องรอ ให้หมดหรือไม่ต้องใส่
So between those two things, it's much easier to get to the cap of damage reduction.
augment ก็ได้ นะครับ skill 1ก็น่าจะเท่านี้แล้วก็พุ่งไปชนกลายเป็น
We also changed how the damage reduction works. Before it only affects health.
blast damage แล้วก็แปะ สถานะ blast แทนนะครับ
Now it affects health and shields. We also changed the damage to blast. In fact, all of her abilities used to be all over the place in terms of which types of damage it did.
แต่ damage blast ก็ ไม่ได้แรงมากนะเอาจริง ขนาดมอนไม่ใช่ skill ผ่านนี่หว่า
Now they all do blast, and this one in particular has a guaranteed status and an increased base damage, so it's much more effective.
แต่มันก็ไม่ได้ แรงอ่ะหลักร้อยอ่ะ ชิวๆน่าจะ เล่นสาย skill ดีลูกแก้วไม่ ได้แล้วแหละลุงว่านะ
For antimatter drop, we made it so that it's much
เห็นไหม เชี่ยมองไม่เห็นว่ะ
easier to control as you move your
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแบบให้มันไล่เห็นไหมมันจะเห็นเมื่อก่อนเป็นลูกแบบเท่าขี้หมานะแทบจะมองไม่เห็นเลยมันเล็กกว่านี้ประมาณแบบแค่ประมาณเนี้ยลูกมันอะแต่ตอนนี้คือแบบโอ้โหเบิ่มเบิ่มแล้วจะมีวงนอกใช่ไหมวงนอกขนาดนี้แล้วก็วงในแล้วเดี๋ยวดูนะว่าตอนที่มันยิงอะวงในมันจะขยายขึ้นไปเรื่อยๆ
so it's much easier to control. As you move your camera around, it will actually stay much closer to the center of your view.
เดี๋ยวนะ ยิงดิ ลิง
You will also now be able to recast whenever you want, and that'll make it travel much faster to whatever destination
นี่ใหญ่ใหญ่ขึ้นละเ อาใหม่เอาใหม่นี่ 1 2 3 4 5เห็นไหมกลายเป็นลูกแบบเบิ่มๆ แล้วแล้วก็จะพุ่ง
you're giving it.
ไป
So it's much easier for you.
เมื่อกี้มันกดอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้มัน send out แบบไปเห็นไหมอย่างเมื่อกี้มันอยู่แค่ตรงนี้ นะแต่พอมันกด
And they'll make it travel much faster to whatever destination you're giving it.
skill 2 ไปปุ๊บแบบอีกทีหนึ่งปุ๊บอะมันก็จะ เห็นไหมพุ่งไปอย่าง เร็ว
So it's much easier for you to like
เนี่ย skill 2 คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่เดี๋ยว
cast it, charge it, and to whatever destination you're giving it.
ดู damage ใหม่อีกทีหนึ่ง damage คือแสนนะครับบางตัวนี่ เป็นล้านนะพี่ คือมันแรงมาก ด้วย
So it's much easier
มันอยู่ที่ damage ที่เราอัดเข้าไปว่าในระหว่างนั้นน่ะ damage ที่เราอัดเข้าไปมันเยอะไหมจำได้ว่าเมื่อก่อนแม่งใช้กับพวกปืนลูกซองที่มันหลายๆฮิตอะ ยิงทีเดียวแม่งคือแบบ stack เต็มแล้วก็โอ้โห damage แม่ง โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย
for you to cast it, charge it, and then drop it
เนี่ย skill นี้ คือ
as a bomb wherever you desire.
ได้ใช้ งานแล้ว
And we also made it a little larger so it's easier to hit, and now it has a much better communication for
หลังจากที่แบบว่าดองมา นาน เนี่ยโอ้โหโคตรแรงแล้วกว้างด้วยนี่ไม่มี range เลยนะ
as it charges, it starts filling up.
range ไม่ได้ ใช้นะ แต่ไม่รู้ว่าของใหม่ปรับมา range มีผลหรือเปล่า
Also, we changed the charge mechanics so that it works better
เนี่ย
at lower levels of gear
คือแบบเนี่ยโคตรโคตรกว้างไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นล้านเนี่ยแสนเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหนี่ Steel Path นะพี่คือแบบใครจะตีกูก็ตีไปกูแบบกูถึกอ่ะกูแบบมี skill หนึ่งกัน damage อ่ะกูมีหน้าที่แค่เสก skill สองมากูก็ยิงอัดไปเรื่อยๆพอเต็มปุ๊บกูกด skill สองทีตุ้มระเบิดจบเลย คือแบบ พวกแกต้องใช้ปืนระเบิดแต่ฉันใช้ปืน single target ยิงอัด skill สองแล้วก็ทำ damage ได้เป็นล้าน
as well as higher levels of gear.
คือแบบ
For Wormhole, it used to have duration and
เรื่องมันก็แค่นี้อ่ะ นี่ อ๋อโอเคมันไม่ได้ขึ้นเป็นเลขมันไปขึ้นเป็นจุดนะฮะจำนวนจุดได้สูงสุด4 stack ก็คือเข้า1ครั้งจุดหายไป1จุดนะ
charges. Now it only has charges, and we now can see it visibly on top of the portal, so you can know how many charges it had left.
อ่านี่เห็นไหม อ่ะเหลือ 3 ละ เห็นไหม นี่ ประมาณ นี้แค่นี้ เลยไม่มีอะไรมากนะสำหรับ skill Wormhole นะไม่
Also, we made it so that when you press and hold the ability,
อย่างที่ ลุงบอกอะแม่งคือถ้า
you get a better preview of where you're going to end up being teleported to.
เกิดไม่ได้เอามาแกล้ง เพื่อนก็เป็น skill ที่ควรค่ากับการ เอาออกที่สุดละ
And as I teased earlier when I was talking about the passive, now Molecular Prime has a hold cast,
อ่ะ
which will do the fast version.
อันนี้คือ ไล่แบบ
So you have the normal version on top and the fast version on hold.
กดค้างเมื่อกี้นะมันเลย ศัตรูไวแล้วก็พอกด
And now you don't need to go into negative strength to actually get the fast version.
1 ทีสั้นๆ ก็ จะเป็นการ slow สามารถสลับใช้ได้อยู่ที่ การกดใช้
And we also added so that the multiplier now
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปจะไม่มีการมาบ่นแล้วเฮ้ยมึงเอา Nova speed หรือ slow มาวะสุดท้ายแล้วอะอยู่ที่มึงเนี่ยกดใช้แบบไหน <laughs> ถ้ามึงกดค้างอะก็ speed ถ้ามึงกดแบบทีเดียวก็ slow ฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่น Nova speed ก็ควรจะมีสติทุกครั้งเวลากดใช้ไม่ใช่แบบเอ้ยมัวแต่เล่นเกมมือถืออยู่แล้วกดเอ้ยมึง speed หน่อยดิไปกดทีเดียวแล้วก็เอ้ยไม่มอนเดินช้าวะก็โดนเพื่อนด่าแทนนะ
affects more than it used to.
ก็ ลองดูเอา
Before it only affected damage to health.
ประมาณนี้นะครับ
Now it also affects
<coughs>
damage to shields and to overguard. And we also did a pass across the game to all the different frames and like that.
ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเดี๋ยวลุงขอ skip ไปแบบไวๆกัน
Health or pretty inconsistent across the board. To play with these changes.
อ่ะประมาณนี้พาโบพอละเห็นหน้าเบื่อละ ประมาณนี้สำหรับตัวละคร Nova นะครับผมอ่ะจบหรือยังจบแล้วเย่ อย่างที่บอก